สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้ 1 คันกับ ViP Camry นะครับ ปี 2007 มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ตัวท็อปสุดเลยครับ 2.4V นะครับ ออปชั่นจัดครบเลย ใครที่กำลังหารุ่นนี้นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามได้ครับ มาชมได้มาทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสีขาวมุกนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี 2007 นะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ชอบโทรเจรจาสอบถามนะครับ 239,000 บาทนะครับ รถสวยๆเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ สีสันสวยงามขับเคลือบเรียบร้อยภายในตัวท็อปสุดหรูเลยครับ Navigator โรงงานนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน แล้วก็ตัวนี้จะมีพัดลมเป่าเบาะซ้ายขวาเลยนะครับ มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้ติดแก๊ส LPG ถังแคปซูลนะครับ ถังแคปซูล 58 ลิตรนะครับ ขับได้ไกลๆเลยครับ ระบบแก๊สหัวฉีดใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบายออปชั่นจัดครบนะครับ เรียกว่าถ้าใครชอบรุ่นนี้สไตล์นี้นะครับ เป็นตัวท็อปท็อปที่สุดแล้วครับ มาดูได้มาขับได้นะครับ หารถใช้งานนะครับ ราคาสภาพนะครับ ถึงปีจะลึกนะครับ แต่ดูแลมันดีมากๆ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ 290,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็ติดแก๊ส LPG ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเป็นเครื่อง 2.4 นะครับ ก็กินน้ำมันระดับหนึ่งครับ ถ้าได้แก๊ส LPG เข้าไปก็สบายๆนะครับ ใครที่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังนะครับ ภายในสวยหรู ออปชั่นมีออปชั่นครบนะครับ แอร์ออโต้เย็นหน้าหลัง เย็นซ้ายขวาเลือกได้เลยครับ นี่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็ลองมาดูได้นะครับ อยู่ที่มินบุรี ที่ก็ลองชมและเช็คดูได้ รถสวยๆสภาพดีๆนะครับ ในท้องตลาดก็มีหลากหลายราคาหลากหลายสภาพนะครับ แต่เราก็คัดและเก็บงานให้เรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ ขับได้ขับไกลขับสบายๆนะครับ ดูได้ครับ โทรเจรจาสอบถามขอรูปขอคลิปได้เลยครับ